ทำทำทำ สวัสดีครับ วันนี้คุณลุงต่ายพามาเดินตลาดนัด ของ ส้มปล่อยน้อยนะครับริมถนน ศรีสะเกษ อุทุมพรนะครับ ไม่เคยเดิน เดี๋ยวมาดูกันครับ มีอะไรมั่ง ต้มเนื้อมีอ่อม
เอาอย่างเนาะค่ะลาบก้อยต้มอ่อมค่ะ
อ่อมแหมงครับอ่อมเนื้อป่ะ
อ้อมเนื้อค่ะ
อ่อมสิ้นเลย ทอดมันแหนมปลากาย
ไปไหนเนาะปิดเทอม
โอ้ ถั่ว
เอาใส่ไข่โบราณเฮา จะไม่ต้องซื้อแล้วเจ้า
ไก่ ทอด
เพราะว่ารถเฮาจอดอยู่
ลูกชิ้นนะครับ น้ำน้ำ น้ำลำไย กิฟช็อป ครีมต่างๆนะครับ
มันเกินเลยได้เฮือนน่ะมันเปื่อนแต่เครื่องสำอาง
พื้นกระจก โอ้โซนนี้ก็ ของเล่น น้องๆหนูๆ บ้านลม ลงมายังไม่หมดนะ เสื้อผ้ามือสองก็มี โอ้ปลาแดกก็มีตัวนี้
นี่ค่ะมีปลาแดงหอมๆแซ่บๆทำเองค่ะของราศีปากกดี
อ่า ปลากระดีนะครับ
ค่ะ
หอมห่วยๆลงมาเลย ปลาส้มก็มี ร้อยเจ็ดสิบ ปลาเผาร้อยยี่สิบ
ยี่สิบบาท ไม้ละสิบบาทนะจ้า
ไม้ละสิบนะครับนี่ เอาซับให้น้ำนะครับ เป็นโต๊ะอะไรครับนี่
สามสิบจ้ะ
โอ้ยบอกซาเนาะลืมถาม
เจ้าบาท เลือกใส่บัวเจ้าบาท
เป็นลาบปลาดุกเหรอขายถุงจักบาท สามสิบ ลาบดิบลาบสุกนะครับ หูหมู ตลาดส้มปล่อยนะครับ งานถุงเยอะโอ้ สุดยอดเลยครับ หูหมูเครื่องในหมู เยอะแยะ ขีดละสามสิบ ใส่ หนัง